ตามความคืบหน้าคดีของแน่นอนนะฮะเรื่องของอาจารย์แมนคุณผู้ชมครับหลายคนเนี่ยคาดการณ์ว่าในเรื่องของการทำพิธีต่างๆเนี่ยจะมีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวด้วยหรือไม่นะฮะล่าสุดเองนะครับทางกองบังคับการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็เข้าไปตรวจสอบครับสำนักอาจารย์แมนว่าจะมีมาเกี่ยวโยงด้วยหรือไม่เรื่องยาเสพติดตอนนี้ไม่พบนะฮะแต่ว่ามีการจำลองเรื่องของเหตุการณ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นการทำพิธีกรรมต่างๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีการเอาผิดไปถึง2คดีด้วยกันครับ ติดตามความคืบหน้านะครับในคดีของอาจารย์แมนเรื่องนี้นะฮะผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับภายหลังจากนายอภิวรสิทธิ์นะครับหรือว่าอาจารย์แมนอายุ 35 ปี ซึ่งก็มีภาพนะฮะที่เดินทางเข้ามาพบพนักงานสอบสวนแล้วในช่วงเที่ยงที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านของพลตำรวจตรีนะครับ ชัดปันธการนะฮะคล้ายคลึงผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1พร้อมด้วยกับทางพนักงานสอบสวนนะครับของกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1 ก็ร่วมกับตำรวจ นครบาล 9 นะฮะก็เข้าไปในสน.พระเกษม ขออภัยครับเพชรเกษมนะครับเข้าไปตรวจสอบภายในสำนักของอาจารย์แมนย่านเพชรเกษมเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเพราะมีคนแจ้งด้วยว่าก่อนหน้านี้ที่ทำแอคเคอร์ต่างๆเนี่ยพฤติการดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรเป็นการร่วมหลับนอนแบบปกติ
ครับ
คือมันดูเกินกว่าคนปกติทั่วไปนะฮะหลายคนก็มุ่งเป้าไปในเรื่องของยาเสพติดต่างๆนะครับทีนี้พอเข้าไปในจุดที่เกิดเหตุนะฮะนายอาจารย์แมนผมเรียกว่าอาจารย์แมนแล้วกันเนาะก็เข้าไปชี้จุดที่ประกอบพิธีกรรมนะครับแล้วก็จำลองเหตุการณ์ตามปรากฏในคลิปที่ให้เห็นเลยซึ่งก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ตรวจสอบสิ่งผิดกฎหมายต่างๆอย่างยาเสพติดปรากฏว่าก็ไม่พบแต่อย่างใดนะฮะพบเพียงอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมเท่านั้นเรื่องการแจ้งข้อกล่าวหานะครับอย่างเรื่องนี้แน่นอนนะฮะก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานรวมถึงสอบปากคำอาจารย์แมนครบถ้วนแล้วแล้วก็ตรวจสอบในรายละเอียดนะครับว่าเข้าข่ายผิดในประเด็นใดบ้างโดยนะครับนายอภิวรสิทธิ์นะครับยืนยันกับตำรวจว่าจะไม่ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องและจะไม่ทำคลิปนะครับเพื่อให้คนมาทำพิธีกรรมอีกแล้วซึ่งพนักงานสอบสวนนะครับก็รีบดำเนินการสรุปข้อกล่าวหาให้ได้ภายในวันนี้เบื้องต้นก็น่าจะเป็นเรื่องของอนาจารแล้วก็เผยแพร่นะฮะคลิปต่างๆในโลกโซเชียลมีเดียก็คือผิดพรบคอม2กรณีต่างๆนะฮะที่ถูกน่าจะโดนบังคับใช้คดีไปกันในวันนี้ส่วนระหว่างที่เข้าตรวจค้นนะครับอาจารย์แมนเองก็บอกว่าตนเองเนี่ยทำตามที่เจ้าหน้าที่ให้ทำนะฮะทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดียืนยันไม่มีเจตนาถ่ายคลิปเพื่อผลิตเป็นคลิปลามกอนาจารนะครับแต่เป็นคลิปตัวอย่างของการประกอบพิธีเท่านั้นขออภัยสังคมด้วยที่อาจจะมีขั้นตอนที่แรงเกินไปหรือว่าดูไม่งามตนเองก็บอกนะครับว่าขอน้อมรับความผิดเอาไว้ทั้งหมดนั่นเองครับ
ครับนี่นะครับก็เป็นสำนักของอาจารย์แมนนะครับก็เบื้องต้นยังไม่พบยาเสพติดแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าก็ให้นะครับสาธิตวิธีการทำพิธีกรรมให้ดูหน่อยนะครับก็มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการทำพิธีกรรมก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวที่ยังคงอยู่ในความสนใจ
ครับ
ของสังคมเป็นอย่างยิ่งณเวลานี้นั่นเองครับ
แต่ว่าด้วยความที่คลิปมันหลุดออกมาแล้วเนาะก็อาจจะต้องโดน เขาเรียกว่าอะไรนะสื่อลามกอนาจาร
ครับ
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ไป1กระทงแล้วก็รวมไปถึงอนาจารด้วยนะฮะที่มันก็กลายเป็นคลิปลามกที่บางคนเอาไปแชร์ต่ออาจจะคนเอาไปแชร์ต่อที่ไม่มีการเซ็นเซอร์นี่อาจจะโดนด้วยเหมือนกันนะจริงๆนั่นแหละคุณผู้ชมครับ
ครับ
เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ยังไม่มีข้อหาอะไรก็ทางนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้กำกับท่านจะพิจารณาคดีหรือว่ารวบรวมหลักฐานในขั้นตอนการต่อไปนะครับ ในนามของอาจารย์แมนก็ต้องกราบขอบคุณสื่อทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจและ ก็ขออยากบอกไปทั่วคนทุกหมู่เหล่าเลยครับว่าทุกอย่างว่าที่เกิดขึ้นอ่ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมที่เป็นสิ่งที่ไม่ควร ในเมื่ออาจารย์แมนกระทำลงไปแล้วอาจารย์แมนก็ต้องกราบขออภัยสื่อและสังคม แล้วก็บุคคลทั้งหลายที่เป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่น่าจะดีเท่าไหร่กับสังคมเท่าไหร่นะครับ ต่อไปอาจารย์แมนก็จะไม่ทำเรื่องพวกนี้อีกแล้วครับ ขอบพระคุณครับ
คืออาจารย์แมนยืนยันว่าหลังจากนี้จะไม่มีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ไม่มีแน่นอนครับ ในเรื่องของการที่ว่าลงอวัยวะลงอะไรต่างๆ แต่ว่าลงหน้าทองลงมือลงแขนลงขาก็ทำปกติเหมือนเดิมครับ
ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้วบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้ง2017เลยเหรอคะอาจารย์มันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้ไป อ๋อคลิปเก่าๆมันไม่เกี่ยวครับ อันนี้คือเรามาในกรณีของคลิปที่เป็นกระแสปัจจุบันแค่นั้นครับ คลิปเก่าๆท่านไม่ได้พูดถึงครับ อันนั้นมันเป็นปัจจุบันก็เป็นอดีตครับเราก็ปล่อยไปครับ ครับ
ตอนนี้เราหนักใจไหมเพราะว่าเข้าสู่กระบวนการของ
ไม่หนักใจเลยครับ ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาไปเลยครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราก็ทำจริงอะไรจริง แต่ว่าตามที่ท่านจะพิจารณาว่าเห็นควรโทษหนักโทษเบาหรืออะไรต่างๆก็ตามแต่ท่านที่จะพิจารณาได้เลยครับ
ภาพไหนบ้างที่อาจารย์แมนเป็นคนโพสต์เองหรือว่าลูกศิษย์เป็นคนโพสต์แล้วเราไม่รู้เลย
ส่วนใหญ่เป็นบุคคลอื่น ถ้าเป็นภาพมันไม่ใช่เป็นกรณีครับแต่ว่าคลิปที่ออกไปนะมันมีบุคคลส่งต่อแล้วก็เอาไปนำเสนอในเพจหรือว่าในกลุ่มหรือว่าในทวิตเตอร์โดยที่ซึ่งอาจารย์แมนไม่ได้เป็นคนที่จะโพสต์เองครับผม
มีมากไหมคะที่เราถ่ายให้ลูกศิษย์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มากครับเพราะว่าเคสพวกนี้ไม่ค่อยมีมามากเท่าไหร่แต่มันก็เป็นเคสปกติครับแต่ว่าอย่างที่บอกกันแหละว่ามันเป็นแค่ในคลิปนี้ที่มันออกไปมีกระแสแรงมากจนเกินไปครับจึงต้องออกมาขอโทษสังคมอีกครั้งหนึ่งครับว่ามันเป็นคลิปที่ไม่สมควรที่ไม่เหมาะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับผมก็ต้องขออภัยทางสังคมแล้วก็ ทั้งหลายทั้งมวลเลยครับที่มีทั้งกระแสโจมตีกระทั่งแม้กระทั่งคนชื่นชอบทุกอย่างก็คือจะไม่ทำแล้วก็จะไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้อีกแล้วครับขอบคุณครับโอเคครับผม
คลิปไหนที่อาจารย์แมนโพสต์เองบ้างอะคะ